วันนี้เรามาส่องโปรย้ายค่ายค่ายทรูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยในกลางปี 2568 แบบนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะและถ้ามันมีเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับไปเลย สวัสดีคุณผู้ชมในช่องกรเรืองแสงนะครับวันนี้นะครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับโปรย้ายค่ายเครือข่ายทรูกันดีกว่านะครับมาส่องดูหน่อยนะว่าแพ็กเกจของเขานะตอนนี้เป็นยังไงนะครับอ่ะแพ็กเกจย้ายค่ายในปัจจุบันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณผู้ชมนะสำหรับเครือข่ายทรูนะครับย้ายค่ายมาเป็นแบบเติมเงินนะครับก็ไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ0 บาทแล้วก็ ย้ายสำเร็จแล้วเนี่ยจะได้อินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed 3 กิกครับใช้ได้5วัน นานนาน5วันครับคุณผู้ชมแล้วก็ Wi-Fi ครับไม่อั้น5วันโอ้โหให้เยอะเหลือเกินนะครับอันนี้คือเป็นแบบเป็นโบนัสที่เขาให้มานะครับแล้วก็รับแพ็คเน็ตพร้อมโทรสุดคุ้มนะครับได้ทั้งเน็ตและค่าโทรเนี่ยมากขึ้น2เท่าเพียง200 บาทใช้ได้30วันนะครับก็คือณปัจจุบันนะครับแพ็กเกจของเขาเนี่ยไม่มีการกดเลขรหัสแล้วนะครับคุณผู้ชมย้ายค่ายไปปั๊บใช่ไหมซิมใช้งานได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะได้แพ็กเกจย้ายค่ายทันทีเลยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดเลขรหัสแล้วนะครับแพ็กเกจของเขาก็จะเป็นตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ครับ สิทธิพิเศษนะครับเพียงเติมเงินนะครับ200 บาทนะก็จะรับสิทธิ์ เน็ต6เมกะบิตนะครับจำนวน50กิกะไบต์ครับฟับ 384K พร้อมโทรทุกเครือข่าย100นาทีและ Wi-Fi ไม่อั้นนาน30วันครับเมื่อเติมเงินครบ200บาทนะครับภายใน30วันนะครับระบบจะหัก ค่าแพ็กเกจอัตโนมัติครับและก็จะต่ออายุเนี่ย6รอบด้วยกันนะครับอันนี้คือแพ็กเกจย้ายค่ายณปัจจุบันนะครับสมัยก่อนเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ยังได้ค่าโทร 2,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นแพ็กเกจ4เมกนะครับ30กิกแล้วก็มี15เมกนะครับก็จะมี2แพ็กเกจใช่ไหมแล้วให้เรากดเลขรหัสเองแต่ณปัจจุบันนี้ไม่ต้องกดเลขรหัสครับก็คือมาพร้อมซิมเลยนะครับเมื่อย้ายค่ายสำเร็จนะย้ายค่ายสำเร็จก็จะเป็นแพ็กเกจตัวนี้ครับ6เมก50กิกฟับ 384K ครับแต่อย่างที่บอกไปครับเขาก็จะมีโบนัสพิเศษมาให้ด้วยนะครับก็คือเน็ตเต็ม speed นะครับ3กิก5วันแล้วก็ Wi-Fi 5 วันนะครับอัตราค่าโทรของซิมย้ายค่ายนะครับก็คือโทรทุกเครือข่าย1สตางค์ต่อวินะครับ นาทีแรกเนี่ย3สตางค์ ส่งข้อความ SMS ครั้งละ 3 บาทนะครับ MMS เนี่ยครั้งละ 3 บาทครับ อินเทอร์เน็ตเมกะไบต์ละ 1.99 บาทนะครับ แล้วก็ซิมเนี่ยซิมย้ายค่ายนะครับ สามารถรับสัญญาณสูงสุดได้ 300 เมกะบิตนะครับWi-Fi เนี่ยรับสัญญาณสูงสุดได้ 200 เมกะบิตนะครับ แล้วก็ซิมย้ายค่ายนี้นะครับ ก็สามารถเติมเงินสะสมสูงสุดได้ไม่เกิน 5,000 บาทครับ ก็เป็นการสะสมเงินทั่วๆไปครับซิมอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ในปัจจุบันนี้นะ การสะสมเงินเข้าซิมเนี่ยครับเติมที่ 10 บาท 20 บาท 30 บาท 1,000 2,000 3,000 พอครบ 5,000 แล้วจะเติมอีกก็เติมไม่ได้แล้วก็ซิมมันเก็บเงินได้แค่นั้นนะครับ สมัยก่อนเก็บได้เป็นหมื่นเลยคุณผู้ชมเก็บได้เป็นหมื่นเลยนะครับไม่รู้หมื่นกว่าๆหรือว่าหมื่นถ้วนๆอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าที่รู้ๆก็คือว่าเก็บได้เป็นหมื่นนะครับสำหรับซิมเติมเงินนะเดี๋ยวหลายๆคนแบบไอ้ใครจะไปบ้าเติมเป็นหมื่นนึงก็มาบางคนนะบางคนเขาแบบว่า ไม่รู้จะเก็บเงินช่องทางไหนใช่ไหมเขาก็เก็บทางนี้ครับหยอดเติมเงินไป10 บาท 20 บาทสะสมไปเป็นหมื่นเสร็จแล้วก็ไปแบบ ปิดบริการ ปิดบริการแล้วก็ขอดำเนินเรื่องขอเงินคืนขอเงินในซิมคืนนั่นเองนะครับ <laughs> แต่ว่าเมื่อมันจะมีคนแบบนี้ด้วยนะครับก็คือไม่รู้จะเก็บเงินทางไหนฝากธนาคารแม่งก็หมดตรงนี้ก็หมดอะไรก็หมด <laughs> เก็บนี่ดีกว่าเติมเงินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ณปัจจุบันมันเสี่ยงมากๆนะครับถ้าใครจะเก็บแบบนี้นะมันเสี่ยงมากๆเพราะ มันจะมี SMS ดูดตังค์ <laughs> นะครับมันมากับลิงก์ต่างๆมันมาจากเว็บไซต์มาจาก เว็บโป้อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีลิงก์ที่ซ่อนมาครับบางทีเราแค่เผลอไปจิ้มโฆษณาหรือว่าโฆษณา pop-up มันเด้งมาเนี่ยเราก็ถูกดูดเงินแล้วฉะนั้นการเก็บเงินด้วยวิธี เข้าซิมอย่างเงี้ยนะครับสะสมอย่างนี้ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเพราะมันจะมีการดูดเงินการสมัคร SMS กวนใจนู่นนี่นั่นโอ้อะไรก็ไม่รู้ครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะเก็บเงินทางซิมการ์ดนะครับใช้เท่าไหร่ก็เติมเท่านั้นนะครับ สรุปแพ็กเกจย้ายค่ายก็ประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมไปส่อง ค่ายอื่นด้วยครับAIS กับ DTAC ดูซิว่า โปรย้ายค่ายของเขามีอะไรบ้างนะครับจะเหมือนกับค่าย True หรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีครับเดี๋ยว หาข้อมูลก่อนนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว